ค่ะมหาหงส์นะคะหรือสเลเต ขาวไส้ชมพูค่ะ จ้าสีขาวไส้ชมพูจ้า แบบนี้นะจ๊ะ ชม ลักษณะต้นไส้ชมพูนี่ ต้นก็เป็นขาวๆนะคะไม่ได้เป็นข้อเหมือนสีอื่นเลย เพื่อนเขาทั้งกอ ค่ะ ตอนตูมก็เป็นแบบนี้ จ้ะ ช่อไม่ใหญ่นะคะพวกสายพันธุ์ผสมเนี่ยอันนี้สีขาวเห็นไหม ใหญ่กว่ากันตั้งเยอะช่อเขาเปรียบเทียบเลย ค่ะ ช่อไม่ใหญ่นะคะ ดอกเล็กกว่า ค่ะมหาหงส์นะคะหรือสเลเต ขาวไส้ชมพู นี่เม็ดก็เป็นแบบนี้ ค่ะ ให้รอเม็ดแก่นะคะก็จะเอาเม็ดเพาะได้ ค่ะ ดู เม็ดมันเป็นแบบนี้ เกสรพอมันแก่แล้วเม็ดก็จะเป็นแบบนี้ นะคะให้ดู ค่ะ มหาหงส์นะจ๊ะไส้ขาว สีขาวไส้ชมพูค่ะ สวนฟิวชันก๊อตจิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย